สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กับเกม konosuba Fantastic Days กันอีกแล้วนะครับผมก็บอกตามตรงเลยนะครับว่ากูเกือบลืมเกมมึงไปเลยนะครับเพราะผมเนี่ยเล่นหลายเกมจัดๆนะครับช่วงนี้ทั้งมี Destiny Go ที่เพิ่งได้ ID กลับคืนมาก็นั่งปั้น ID ไปนานพอสมควรเลยนะครับผมแบบนั่งทำ ID แบบให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็มีเกมเมเมโมโตโมริที่เพิ่ง ทำที่เพิ่งลงคลิปไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนนะครับผมก็ตอนนี้ก็เล่นอยู่แหละแต่แบบเดี๋ยวก็กำลังจะคิดอยู่นะครับว่าจะทำคลิปลงวันไหนดีนะครับผมแต่ก็น่าจะทำในเร็วๆนี้อะเนาะแบบมีหลายเกมเยอะมากนะครับช่วงนี้ทำนะครับผมก็มีโคโนสุบะก็เกือบลืมไปเลยนะครับก็มีตู้กาชาใหม่เข้ามานะครับผมนั่นคือตู้คริสต์มาสนะครับผมมันจะเป็นตู้ของอาควากับอีกตัวหนึ่งชื่อว่าอะไรนะจำชื่อไม่ได้แป๊บนึงนะ มีอาควาแล้วก็มีโคเมโกะใช่นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าครับว่าอาควากับโคเมโกะเนี่ยเก่งแค่ไหนนะครับเริ่มจากอาควาก่อนเลยกับอาควาคริสต์มาสนะครับ skill แรกนะครับผมคือเลือดเยอะตีแรงแล้วก็เพิ่ม damage ธาตุสายฟ้าให้เพื่อนทุกคนเป็นเวลา12วินาที skill 2เลือดเยอะตีแรงแล้วก็ลด cooldown skill ให้เพื่อนทุกคนอีกต่างหาก ไม่ต้องพูดถึงอะว่าดีไม่ดีเห็นแค่นี้ดีไหมดีบอกเลยดีมากดีโคตรเลย ทั้งเพิ่ม damage สายฟ้าให้เพื่อนร่วมทีมทั้งลด cooldown ให้เพื่อนร่วมทีมโอ้โหโคตรดีอาควาตัวนี้นะครับผม โคเมโกะนะครับ skill แรกสุ่มตีศัตรู2ตัวแล้วเพิ่มหลอด ulti ให้เพื่อนทุกคน skill 2นะครับผมตีหมู่แล้วก็เลือดเยอะตีแรงนะครับแล้วก็จะทำให้ศัตรูตัวนั้นน่ะติดต้านทานธาตุลดลง10วินาทีนะครับผมก็ เก่งเก่งทั้งคู่บอกเลยเก่งทั้งคู่ทั้งโคเมโกะทั้งอาควาแม่งของมันต้องมีใครไม่เปิดพลาดมากนะครับตัวนี้เป็นตัวละคร support ธาตุสายฟ้าที่โคตรเก่งเลยนะครับผมในสตาร์ผมนะวันนี้จะมาเปิดหากันนะครับผมก็ดูซิว่ามีอะไรให้เปิดบ้างนะครับผมมีตู้การันตี อันนี้ตู้คริสต์มาสของเมื่อก่อนนะครับผมก็จะมียุนยุนและก็ มียุนยุนแล้วก็ใครนะ เมกุมินใช่ยุนยุนเมกุมินผมจำได้ว่าผมมีเมกุมินนะแต่ยุนยุนผมยังไม่มีแต่ถามว่ายุนยุนน่าเปิดไหมตอนนี้ก็ไม่แล้วนะครับผมโอเคมีอะไรอันนี้ special set มีตั๋วกาชา ยังลงเหนืออยู่นะครับผม โอเคเดี๋ยวไล่จากข้างล่างก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอผมขอไปนี่ก่อนอื่นเลยขอ Panel Mission เพราะเพิ่งได้ทำ quest เมื่อกี้นะครับผมขอเก็บของก่อนเดี๋ยวมันหมดเวลาแล้ว
そろそろお腹空いてきた。
เอาจริงตั๋วพวกนี้ผมก็ไม่ได้ใช้นะกูนั่งค้าของเองยังได้เลยจริงเพราะของกูเยอะมากคือผู้เล่น late game อย่างเรานะครับผมมีของแบบของ craft เยอะเอาจริง มันมีเยอะจนแบบไม่ต้องเอาตั๋วพวกนี้ไปแลกของอาวุธ4ดาวเลยนะเว้ยคือกูสามารถ craft เองได้เลยอะแต่แบบเก็บไว้ก็ดีไม่เป็นไรก็ถือว่ามีของดีกว่าไม่มีนะครับผมอ่ะ
今夜はお肉だ。
รับของแป๊บจึ๊บได้ตั๋วมาอ่ะ โอเค เรียบร้อยเนาะ โอเคงั้นก่อนอื่นเลยไปตั๋ว5ฟรี5รอบฟรีก่อนเลยนะครับผมมี2ตัวนะอ่ะลุย let's go ดูซิว่าจะให้สีดาวผมไหมหรือเปล่านะครับผมขอสีดาวได้ไหมถ้าเป็นไปได้
ようこそ
เอ้ยไม่มีเนาะ
冒険者ギルドへ。
มันล้างซะขนาดนี้มันจะไปมีได้ยังไงแล้วเนาะ โอเคไม่เป็นไรนะครับผม นี่ผมเพิ่งเริ่มต้นเอง อีกอย่างหนึ่งผมเชื่อว่าคารุบะเนี่ยน่าจะให้ของดีผมนะครับผมรู้สึกได้ผมมี feeling เลยเว้ยว่าเกมนี้จะไม่ทำร้ายผมนะครับผม น่าจะให้ผมค่อนข้างดีเลยพอสมควรนะมันเป็นความรู้สึกข้างในใจลึกๆของผมนะครับผมกับเกมนี้เนาะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยทำให้ผมเสียใจน้อยมากแต่ทำให้ผมดีใจอ่ะหลายรอบเลยเว้ยเกมนี้คือแบบลูกรักอ่ะเอาจริงๆผมกับเกมนี้มันมีสายสัมพันธ์ที่เชื่อมกันแบบ โคตรแน่นแฟ้นอ่ะเอาจริง เกมนี้มันไม่เคยทำให้ผมผิดหวังก็อย่างนั้นแหละนะครับผมเชื่อว่ามันจะไม่ทำให้ผมผิดหวังเนาะ assist ลุ้นกันนะครับว่าจะมีสีดาวไหม โอเค3ดาว1เองเหรอแล้วกูตันหมดแล้วไง โอ้โห อีกแล้วนะครับยังไงยังไง assist กูก็เปิดไม่ได้4ดาวเปิดยากมากนะ assist อะคือเป็นหนึ่งตู้เลยนะเว้ยที่ผมเปิดแล้วแม่งไม่เคยได้4ดาวเลยเว้ยคือถึงจะได้มันก็น้อยน้อยครั้งเลยอะ3ดาวการันตี ไม่มี4โอเคไปข้าม ยุนยุนนะครับไม่ใช่ยุนยุนสิ ลิน4ดาวการันตีมี4ตัวโอเคอันนี้พอลุ้นได้อยู่นะครับผมมีตั้ง4ตัวมา ขอตัวใหม่ถ้าเป็นไปได้ตัวแล้วก็ถ้าเป็นตัวซ้ำเนี่ยขอตัวละครที่ยังไม่ตันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมมีตัวละครตันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ มิตซูรุกิไอ้มืออีกแล้วเหรอโอ้โห มิตซูรุกิตัวนี้ผมตันไปยังวะแม่งกูเปิดได้บ่อยมากเลยอ่ะอันนี้จากใจจริงเลยนะว่าเปิดได้โคตรบ่อย
パーティーメンバーの募集はあちらです。
อ่ะตัวนี้ตัวอะไร มิตซูรุกิแก้วเหรอโอเคมาคาสิโนแม่งกากกว่าเดิมอีกตัวนี้โอ้ยแม่งยุคไหนเนี่ยตัวนี้ยุคไหนตั้งแต่เปิดเกมแล้วมั้งถ้าจะไม่ผิดคือโคตรเก่านะครับผมเก่ากึกเลยโอ้โหแม่งมิตซูรุกิต่อตัว
パーティーメンバーの募集はあちらです。
แม่งเมื่อกี้ตัวรุ่นหนาวยังดูใหม่กว่าคาสิโนเลยนะเว้ย ดัส เอ้ยดัสชุดนอนโอเค value อันนี้ได้อยู่นะครับผมเพราะว่าเก่งนะ น่าแต่ผู้ชายไปวันนี้
パーティーメンバーの募集は
อ่ะใครอีก จะได้อีกตัวนึงไหมอ่ะแบบดัส2มิตซูรุกิ2อะไรเงี้ย
このスパ
เอาเซซิลี่ว่ะ
Nice.
เฮ้ย
私の手を取って
yes
共に行きましょう。
เป็นไง
アルカンルギアへ。
อันนี้แหละ ของดีเซซิลี่ตัวนี้เพราะผมยังไม่มีไงที่นี่แหละที่ผมตบมือที่ผมแบบ yes นั่นคือผมยังไม่มี วู้ฮู้เอาเรื่อง ตัวใหม่แล้วหนึ่งตัว โอ้โห มันได้อย่างนี้สิวะไม่อยากบอกแล้ววันนี้ผมรู้สึกได้เลยว่าดวงผมมันมาจริง มีอะไรกันไหมมีอันนี้อ่ะไปเปิดกัน อันนี้ตั๋วหลงเหลือมั้งแบบเหลือมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โหแล้วให้ด้วยนะ
あなたのような方をお待ちしておりま
ส่วนนิวเยียที่ผมเหลือไว้1ตัวยังให้กูด้วยของฟรีโอ้โหเหลือไว้ในคลังมั้งถ้าผมจะไม่โอ้โห เชี่ยของเหลือจากปีใหม่เหลือตั้ง1ตัว
小さな
แล้วมันให้กูตั้ง2เหลือจะเชื่อว่ะอันนี้ของเหลือแล้วเนี่ยโอ้โหขอบคุณว่ะตัวอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหให้ของดีด้วยนะตั้ง2ตัว
今日もこのスバ
ลิน
チャーハンは火力が命。
โอเคนะครับผมลิน martial art ยังไม่ตันนะยังไม่ตัน
私の魔法で。
ไปกันต่อไปกันต่อ ดัส โอเคอันนี้เกลือเลยดัสแบบเริ่มต้นเลย starter เลยนะเป็นธาตุสายฟ้าทั้งคู่เลยนะเว้ยเฮ้ยวันนี้ดวงธาตุสายฟ้ามันมาว่ะจริงเฮ้ยไหนๆมันก็ธาตุสายฟ้ามาขนาดนี้แล้วมาหน่อยนะครับผมขอเล่นในคลิปนี้นะครับทั้งอาควาทั้งโคเมโกะผมขอทั้งคู่เลยถ้าได้ทั้งคู่เลยนี่ยิ่งดีเลยนะครับผมไป multi แรกนะครับลุย เปิดแค่3 multi นะครับผมในคลิปนี้ผมขอบอกไว้ก่อนเนาะ
パーティーメンバーの募集
3 multi เท่านั้นนะครับผมอาควากับโคเมโกะ โอ้โห ว้าย multi แรกมาก็ทองไป6ใบ เฮ้ย เอโย Where is my ลุงแต่ไม่เป็นไรนี่เพิ่ง multi แรกนะครับผมเรามีเหลือกันอีกตั้ง2 multi ให้เปิดหานะครับผมเชื่อว่าต้องได้นะเว้ยจริงๆผมมี feeling อ่ะจริงๆวันนี้ผมไม่รู้นะว่าเป็นอะไรผมมีความรู้สึกว่าผมต้องเปิดได้เว้ย
なん
จริงๆอันนี้จากใจจริงเลยนะเว้ยว่าแบบ มันต้องได้มันต้องได้อ่ะ เดี๋ยวรอดูเลย multi ต่อไปเนี่ยของจริงต่อไปนี่แหละของจริงแน่นอนนะครับผมอย่าดู multi นี้เว้ย ผมเชื่อว่า multi นี้อาควาออกเว้ย
ようこそ
ชิบหายแล้ว
冒険者ギル
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมึงเอาความรู้สึกกูหายไปไหนนะความรู้สึกอยู่ๆผมก็หายไปเลยแม่งเอ้ยถ้ามึงจะเกลือขนาดนี้ shit โอ้โห
いろいろ。
จริงอาควาเก่งจริงโคเมโกะก็เก่งเก่งทั้งคู่อ่ะมันต้องมีแล้วอ่ะจังหวะเนี้ย
あたしは
โอ้โห
今日も
ได้ไหม please something ได้โปรด ขอร้องล่ะอย่าทำให้ผมเกลือเลยเกมนี้ผมเชื่อผมตื่นเช้ามาผม fresh มากวันนี้ผมรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกดวงดีนะเว้ยจริงๆมันต้องได้ของดีสิฟ้า มาอาควาไม่ก็โคเมโกะ multi สุดท้ายมานะ
ようこそ
หาละ
冒険者ギルドへ。
ไอความรู้สึกตอนเช้านี่คือกูมโนไปเองเหรอโอ้โห โอ้โหแล้วมันเกลือมากแล้วทอง
このことは内緒ですよ。
โอ้ ไอเวรเลย โอ้โห โว้ย อย่าทำให้กูตกใจดิวะโอ้โหเปิดมาสักเกลือแต่มาแบบไอหยอกเล่นกู fake เอาให้โอ้โห กูละตกใจไม่กอด โอ้โหตั้งแต่มีแอนิเมชันนี้มานะเว้ยจิตใจของผมมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยแบบไอเชี่ยกูเกลือว่ะแล้วอยู่ดีจะเอตัวเอง fake เอาเอ้า โอ้โห fake เอาใส่กันขอบคุณมากเกม very good โอ้โห nice โคตรดี แหม่มี fake อีกไหมเนี่ย มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหมเอ่ยถ้ามี fake อีกตัวหนึ่งนี่คือโคตรดีเลยนะเว้ย
今日は
โอ้โห
お買い上げ。
fake เอาขนาดนี้กูตกใจ
よくぬ。今日もおや
อ้าวค้าง อย่าค้างสิกูตกใจอะโถ
エリス教。
ก็โอเค3 multi นะครับโคเมโกะมัน1ก็โอเคแหละผมเปิดแค่3 multi พอแล้วนะครับผมเพราะว่าหลังจากนี้จะมีตู้ใหม่เข้ามาอีกนะครับผมก็จะเป็นตู้คริสต์มาส part 2เนาะ ก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นตัวละครอะไรนะครับผมแต่ตอนที่คลิปนี้ลงไปเนี่ยตู้นั้นก็น่าจะเข้ามาแล้วนะครับผมเพราะว่าผมทำคลิปเกมนี้ช้าไปหน่อยไงคือมันมีแผนทำเกมอื่นเยอะอะช่วงนี้นะครับผมก็ถ้าใครรอเกมนี้อยู่ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับมา
大メンバーと別れ
เดี๋ยวเอาตัวละครที่ได้มา up skill แล้วกันนะครับผมว่าได้ตัวละครอะไรบ้างเนาะ
冒険所で使える冒険者メダルがもらえるわ。
โอ้ได้ในคลิปนี้ผม happy บอกแล้วรู้สึกถึงดวงเว้ยแบบตื่นเช้ามากู fresh มากว่าแบบกูรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ผมทำให้รู้สึกแบบกูมีดวงกูแบบกูดวงดีแน่นอนนะครับในวันนี้รู้สึกได้มันคือความรู้สึกล้วนๆเลยนะครับผม
エリス教会に落書きしたご褒美でしょうか。
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่แหละซิลลี่ของดี แต่ธาตุลมตอนนี้มันก็มีตัวละครที่ฮิวดีกว่าอยู่แล้วไงแต่
京都はやればできるんですよ。
ถามว่าดีไหมก็ดีแหละเพราะว่าซิลลี่ตัวนี้มันเพิ่มหลอดเกียรติให้ตัวเองทำให้ ulti เร็วขึ้นแล้วก็นี่ลด cooldown ให้เพื่อนด้วยนะครับผมแล้วก็ฮิวแบบ ฮิวเป็นฮิวต่อหน่วยฮิวต่อวิ เป็น skill heal ต่อวินะครับผม ใครอีกเอ่ย เอายังไม่ตายอีกเหรอแล้วสายฟ้าเริ่มต้นยังไม่ตายอีกเหรอกูนึกว่าตายไปแล้วนั่นน่ะ อันนี้ไง ไม่ต้องมานะหลังจากนี้เนี่ยไม่ต้องมานะครับผมมึงไม่ต้องมาเลยนะครับเพราะว่ากูไม่น่าจะได้ใช้มึงแล้วเนาะ ดัชชุดนอนนะครับ value นะครับผมอันนี้ของดี นี่แหละแล้วลง skill ธาตุอย่างนี้แหละกูขอบคุณมากโคตรดีและเกมมันค้าง โอ้อย่าค้างสิกูตกใจโธ่ ลิน martial art นะครับยังไม่ตามเหมือนกันเนาะไป
魔力が上がってる気がするわ。
ขาด2 ตัวโอเค เอาจริงๆในคลิปนี้แทบไม่ได้ตัวละครตันเลยนะเว้ยแบบตัวละครเอามาปลด skill เพิ่มได้เยอะเลยนะครับผม ก็คุ้มละวะ ได้โคเมโกะด้วยนะครับในคลิปนี้ โอ้โห บอกแล้ววันนี้ผมรู้สึกได้ถึงดวงเว้ยจริง
最強を目指すのも悪くない。
พอผมรู้สึกได้ถึงดวงเนี่ยมันมาดวงมันมา
私、
คือเวลาเราเล่นเกมกาชาเยอะๆนะครับผมท่านผู้ชมผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าถ้าวันไหนคือความรู้สึกมันมาว่าแบบวันนี้กูดวงดีอะคือเปิดเลยเว้ยคือ มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกแบบมึงเปิดเลยจริงๆใครที่เล่นกาชาเกมกาชาบ่อยๆแล้วตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกแบบรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างอะบอกเลยนะครับว่านั่นอะของจริงไม่ใช่ของเก๊เลย
パーティー編成に
คืออย่างที่รู้กันนะครับว่าช่องของเราทำเกี่ยวกับเกมกาชามาเยอะแล้วนะครับคือผมเล่นเกมกาชาทุกๆวันเลยแหละนะครับผมก็ ผมเหมือนมีแบบมี sixth sense เรื่องกาชาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยไม่ท่านผู้ชมบอกกันเลยนะแบบ มันคือความรู้สึกแบบว่าเกมกาชาไหนมันจะดวงดีกาชาไหนมันจะดวงเกลือแบบมันมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับผมถ้าเล่นเกมกาชาไปเยอะๆมันจะแบบ รู้สึกได้อะ ผมก็อธิบายมาเป็นคำพูดไม่ออกเหมือนไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอธิบายเป็นคำพูดยังไงแต่ก็แบบมันก็
風鈴の音が涼しさを運んでくるみたい。
คือความรู้สึกนั่นแหละนะครับผมอ่ะ
なんだか素敵ね。
ก็ถือว่าวันนี้ขอบคุณมากเกมที่ให้ของดีกับผมนะครับผมอย่างโคเมโกะเนาะ เดี๋ยวเอามาเปลี่ยน background เข้าหน้าเกมเอา
皆さんもまたこんなにお部屋を散らかしちゃって。
นี่ออกแล้วกัน
私が片付けてあげるわね。
โคเมโกะนี่
コーマの風一の間。
งาน่ารักมากเลยนะครับผมแต่ถ้าได้อาความาจะดีกว่านี้เนาะเพราะว่าอาควาเนี่ยแม่งเก่งมากเลยเว้ยทั้งเพิ่มหลอด ulti ให้เพื่อนร่วมทีมได้แล้วก็ลด skill cooldown ให้เพื่อนร่วมทีมได้อีกต่างหากนะครับผมซึ่ง2 skill นี้เนี่ยแม่ง เอาไปลง raid boss เอาไปเล่นตีบอสเอาไปลงด่านแม่งคือดีหมดทุกอย่างเลยนะครับผมอาควาตัวนี้นะถ้าใครเปิดได้ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นก็ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ